สวัสดีสวีดัสแกเอ้ย ยามเย็นๆ แกเอ้ย นี่วันนี้แกเอ้ย สั่งสายดูดน้ำมันมาแกเอ้ย เขาบอกว่าแค่เขย่าน้ำมันก็ไหลแกเอ้ย สังว่าแกเอ้ย นี่เด็กแกเอ้ย เป็นสายกันนี่แกเอ้ย มีหัวทางเดียวแกเอ้ย นี่ มีแก้วอยู่ข้างในแกเอ้ย จะเอาไว้หลอยน้ำมันรถไถแม่เด็กแกเอ้ย เวลาเอ็งไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถปิกอัพนะแกเอ้ย เวลาไปเที่ยวแกเอ้ย เวลาไปเที่ยว แต่ว่าวันนี้รถไถแห่งถังเคราะห์แกเอ้ย ไม่มีน้ำมันแกเอ้ย ก็เลยทดสอบกับถังน้ำก่อนแกเอ้ย ว่าจิไหลจริงไหมแกเอ้ย มาทดสอบแกเอ้ย เขย่าเฉยๆ สังว่าก็ไหลแกเอ้ย เดี๋ยวลองดูก่อน ดูเขย่า เขย่าเฉยๆ จิไหลไหมแกเอ้ย รอดูเด้อ คอยดูว่าจิจริงไหม อย่าให้เขาปลดได้แกเอ้ย นี่มีน้ำหน่อยเดียวแกเอ้ย นี่เกือบอยู่ก้นถังแกเอ้ย รอดูที่จิไหลไหมเด้อ เขย่าก่อน ไหลแล้วแกเอ้ย ไหลแล้ว ไหลแล้วแกเอ้ย ไหลแล้ว ไหลแล้วแกเอ้ย ไหลแล้วแกเอ้ย ไหลแล้ว ไหลแล้ว ไหลแล้วแกเอ้ย นี่ตะแคงละ จิหมดละแกเอ้ย นี่ ดูแกเอ้ย ไหลจกๆ เลยแกเอ้ย ไม่ปลดดอกแกเอ้ย ไหลแล้ว ไหลแล้วแกเอ้ย นี่ ดูแกเอ้ยเลย ดูเอาจนจิหมดถังไหมแกเอ้ย ดู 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 นี่ จกๆ เลยแกเอ้ย เกลี้ยงถังคโลแกเอ้ย เกลี้ยงถังคโลแกเอ้ย ทีนี้ โอ้ รถไถแม่ฉันนี่ไม่มีเหลือแท้ๆ ทีนี้แกเอ้ย เออ ได้สูตรแล้วเด้ เออ